ทุกๆวันย่อมมีเรื่องสุขและเรื่องทุกข์เข้ามาเสมอนะคะ วันนี้เราอยากจะมาให้ทุกคนนั้นได้ตระหนักนึกถึงการรับและปล่อยวางค่ะ ทุกสถานการณ์ทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เราสามารถเก็บรายละเอียดทุกความทรงจำดีๆที่เราได้รับมาค่ะ และเราก็สามารถเรียนรู้เรื่องที่เราผิดพลาดหรือเรื่องแย่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ ยิ่งเรามีการยอมรับและมีการปล่อยวางเร็วเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราทุกข์นะคะ แล้วก็ไม่ปล่อยวางสักที เราก็จะทุกข์ตลอดไป เราก็จะไม่มีการพัฒนาหรือว่าก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะคะว่ามีสุขย่อมมีทุกข์ เมื่อมีรับก็ต้องมีปล่อยวางนั่นเองนะคะ หรือเตยก็มีข้อพระคัมภีร์ดีๆจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ เปิดไปพร้อมกันเลยค่ะ อยู่ในสดุดีบทที่ ห้าสิบห้า ข้อ ยี่สิบสอง นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า จงมอบภาระของท่านไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงค้ำชูท่านไว้ พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้คนชอบธรรมล้มลงนะคะ อย่างที่พระคัมภีร์ได้บอกไว้ เพราะฉะนั้นจงเรียนรู้ที่จะรับ และจงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางนะคะ และเมื่อมีปัญหาไม่ต้องห่วงค่ะ พระเยซูนั้นจะคอยอยู่เคียงข้างพวกเรานะคะ